ดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับช่วง FC review ค่ะ วันนี้จะมารีวิวของจาก FC นะคะ ทั้งหมดสองซองหนึ่งซองพัสดุกับอีกหนึ่งถุงซิปนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้นะคะเราได้มาจากงาน meeting นะคะ ที่ร้านวอลโพนี่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ก็วันนี้เราไปงานมาเนาะแล้วก็มีน้อง FC ฝากมารีวิวนะคะ ก็เอามาให้ในงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลย ก็เดี๋ยวไปดูถุงซิปซองแรกกันเลยนะคะ นี่เลย เป็นถุงแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ช่วง FC review ไม่ได้มีมานานแล้วนะ เพราะว่า มันมีคนส่งของมาให้ <laughs> โอเคก็นี่เลย จะเขียนว่าแกะนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังจะเขียนว่า Note to Nonny นะคะ แล้วก็วาดรูป Angry Bird มาด้วยนะคะ น่ารัก ชึบ เดี๋ยวเรามาอ่านกัน นี่ เขียนว่านนนี่นะคะ โอเค ก็ หวัดดีนะ นนนี่ เราอายุ สิบเอ็ด แล้ว เราชื่อข้าวฟ่างนะ เราติดตามนนนี่มานาน FC นนนี่นะ รักนนนี่ที่สุด หัวใจแล้วก็ใจที่สุด ที่สุดหัวใจ สุดหัวใจ งง <laughs> เอาใจเราไปแล้วก็แบบจุ๊บๆนะคะ ติดตามช่องเราได้นะ YouTube ข้าวฟ่างนะจ๊ะ นี่นะคะก็อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็วาดรูปตรงนี้มา หัวใจน่ารัก อย่าลืมไปกด subscribe ช่องข้าวฟ่างด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของที่ข้าวฟ่างส่งมาให้กันเลยนะ อย่างแรกค่ะที่เห็นก็จะ น่ารักอะเป็นซองซองแก้วอะเฮ้ยคือเราอยากได้มานานมากอะ คือเราอยากได้มานานมาก แล้วแบบมีคนส่งให้แบบไอ้อันนี้จะเป็นซอง Little Twin Star นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เฮ้ยคือให้มาเยอะมากแก ให้มาทั้งหมดหกซองเลยนะคะ นี่จะเอาไปใส่สกุชชี่เล็กๆนะ แบบใส่ของจุกจิกอะ่ะ คือเราอยากได้มานานมากเลยอะ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ชอบมากเลย แล้วก็จะมีเป็นซองลีลาคุมะนะคะ ทั้งหมดสามซองนะ โอ้ยน่ารักอะใครมีส่งมาให้เราอีกได้ เฮ้ยเราอยากได้มานานแล้ว ขอบคุณมากๆเลย เป็นถุงแก้วนะคะ ลายการ์ตูนด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลย อย่างต่อไปก็จะมีเป็นขนมนะคะ คุกกี้ลูกเกด เดนมา เดนมา เดนมาม่า นี่ หยุดอ่านเพราะเราอ่านไม่ออก เป็นคุกกี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ทาดา โอเค อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพวงกุญแจรูปแมวนะคะ นี่มีกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ข้าวฟ่างนะ ก็อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปจะเป็น มันคล้ายๆสกุชชี่ลูกบอลที่มันเป็นแข็งๆนะคะ แต่มันก็ไม่เชิงสกุชชี่อะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าสกุชชี่ แต่บางคนเขาก็เรียกเป็นลูกบอล งงไหมมันจะเป็นเหมือนลูกบอลนะคะเป็นแบบ มันไม่เชิงสกุชชี่เพราะมันแข็งไง ก็นี่จะเป็นของไทยประกันชีวิตนะคะ อ้าน่ารักขอบคุณมากๆเลยไว้เด้งได้บริหารมืออุ้ย ไว้บริหารมือได้แล้วก็อย่างสุดท้ายจะเป็นนี่มะเขือม่วง น่ารักอะเราไม่เคยเห็นสกุชชี่แบบนี้เลยนะแบบ ชิ้นมันยาวมาก นี่เป็นสีม่วงนะคะน่ารัก นุ่มสโลว์ด้วยนะคะมีพวงกุญแจด้วยน่ารักอะเหมือนจริงมากเลย เราไม่เคยเห็นเลยแบบเนี้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะข้าวฟ่างยังไงยังไงก็อย่าลืมไปกด subscribe นะคะช่องข้าวฟ่างกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากชอบถุงแก้วมากโอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยนะคะนี่เลยเป็นซองมาเลยนะคะก็เขียนว่า to nonny dot com fc nonny dot com แล้วก็ I love nonny นะคะ น่ารักกุ๊กกิ๊กกระดิ่งแมวตรงนี้จะเขียนว่า เอ่อขอให้โชคดีมันเหมือนเป็นยังไงอะ <laughs> เหมือนแบบเออเขาเรียกอะไรซองสุ่มเออนี่แล้วก็จะเป็น YouTube นะคะ โอชิหรือเปล่าโอชิ Channel ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยก็อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาตัดกันนะ กรรไกรกรรไกรชึบแคปแคปเราจะมาแกะกันนะคะทำการแกะ ตัดแบบนี้เลยนะ อุ้ย เราจะตัดแบบ ยังไงดี ชึบชึบชึบ โดนของหรือเปล่าเนี่ยไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ทาดา ไหน ของเยอะมากเทเลย อุ้ยของเยอะมากโอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนี่มีเป็นโน้ตมานะคะเขียนว่าสวัสดีค่ะนนนี่เราชื่อโอชิเราชอบดูคลิปนนนี่มากเรากดติดตามนนนี่ตั้งแต่ สามร้อยยี่สิบ sub โอ้ my god ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอชิเราขอฝากสกุชี่ให้น้องแจนหนึ่งอันคือบันกุเดฮามะนะที่เหลือของนนนี่วันนี้เราเอาสกุชี่ซาลาเปาแมวและปากกาสองยี่สิบสีฮ่าปากกายี่สิบสี ปากกายี่สิบสี และรูปที่ถ่ายด้วยกันที่งานอุ้ยอลาจุ้ยมาให้นะของของให้น้อยมากแต่ให้ด้วยใจปอลอลายมือแปลกๆทำไมทำไมเขาใช้ลายมือแปลกๆก็ลายมือสวยนะอ่านได้อ่านได้ลายมือสวยกว่าเรา ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ YouTube นะคะ Oshi Channel นะคะ Oshi Channel นะคะ FC Nonny ขอให้ชอบนะคะฝากรีวิวด้วยนะนี่นะคะก็รีวิวให้แล้วนะคะอย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอชิแล้วก็มีสกุชี่ให้น้องแจนนะคะแต่ว่าตอนนี้น้องแจนกลับไปแล้ว <laughs> เราจะให้น้องแจนยังไงดีคือน้องแจนเพิ่งกลับไปวันนี้แล้วแบบ เสียดายไม่เป็นไรนี่นะคะ เป็นกุเดฮามะนะคะเดี๋ยวเราจะถ้าน้องแจนมาครั้งหน้าเดี๋ยวจะให้น้องแจนเนาะเพราะเดี๋ยวน้องแจนก็จะมาตอนช่วงสงกรานต์นี่แหละน่าจะใช่นะเป็นกุเดฮามะนะคะ เดี๋ยวไปฝากให้น้องแจนนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณแทนน้องแจนโอ้ยมันนิ่มๆอ่ะเอ้ยน่ารักขอเลย <laughs> เดี๋ยวอันนี้เอาไปให้น้องแจนเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันทีละอย่างกันเลยนะคะ โอเค อย่างแรกก็จะมีเป็นนี่ ลูกอมทอฟฟี่ มันเป็นพวงกุญแจ อยากรู้ว่ามันกินได้ไหม <laughs> ไม่เคยเห็นเลยขอบคุณมากเลย นี่นะคะจะเป็นพวงกุญแจลูกอมทอฟฟี่ด้วยน่ารักอะเก๋อะเก๋อันนี้อันนี้ แล้วก็จะมีเป็นโปเกมอนอุ้ย หล่นหล่นหล่นเป็นโปเกมอนนะคะ เป็นตัวหนอนดักแด้ หนอนหนอนผีเสื้อ เออใน ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็จะมีเป็นอะไรเอ่ย โจรสลัดใช่ปะโจรสลัดนี้เป็นโจรสลัดเป็นแบบตั้งได้นะอันนี้เอาไว้แบบเก๋ๆในห้องอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นเหมือนหมาเหรอ หมาหรือสิงโต มัน มันเหมือนแบบว่ามันบีบได้ มันเป็นยางปะไม่แน่ใจ มีอาหารด้วยใช่ปะไม่รู้อะ นี่นะคะขอบคุณมากๆเลย บีบได้ด้วย <laughs> อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นปากกา ยี่สิบสี่ เฮ้ยมันจริงเหรอ ยี่สิบสี่ เลยเหรอ เดี๋ยวเรามานับกันดีกว่านะ เริ่มจากสีดำนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบสี่ ไม่ใช่เหรอ เขียนมาผิดหรือเปล่า นี่นะคะ ขอบคุณมากเลย สีเยอะมาก <gasps> นี่ ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปใช้เนาะเฮ้ยมันเก๋นะเนี่ย โอเค อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสกุชี่นะคะ จะเป็นสกุชี่บันหน้าแมวนะคะ คือซองไหนมีสกุชี่เรารักหมด แต่ไม่ใช่บอกว่าแบบเอ้ยซองที่ไม่มีสกุชี่ไม่รักนะ แต่แบบชอบไงชอบสกุชี่ อ้ายเป็นบันหน้าแมวนะคะ แล้วก็เป็นสายแบบนี้ด้วยสายแบบนี้จะหายากนะคะ เพราะว่าพวงกุญแจมันจะมีแบบเกลื่อนตามท้องตลาด แต่ว่าตัวนี้มัน <gasps> Oh my god <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราไปดูอันนี้กันนะ นี่เหมือนเป็น homemade ด้วยนะคะ ใส่ถุงแก้วมาชึบแล้วก็ อันนี้เขียนว่า mini mango galaxy มีชิ้นเดียวในโลก Do not eat แล้วก็ by Oshi นะคะอ๋อเป็นชิ้นเดียวในโลก เราได้จับสกุชี่ชิ้นเดียว มือสั่นไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว <laughs> mini mango galaxy นะคะ อันนี้เหมือนโอชิทำเองเนาะ แล้วก็ว้าวสกุชี่ว้าว เป็นตัว galaxy นะคะ มันเป็นมังคุด <gasps> slow by โอชินะคะโอ้ยแพ็กเกจทำเก่งอะสวยอะทำเอ้ยเนื้อเนื้อมันเหมือนสกุชี่จริงๆเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า แกะได้ไหม หวังว่าคงแกะได้นะ อุ้ยมีถาถาดรองด้วยเฮ้ยโอชิทำสกุชี่เก่งอ่ะ ว่างๆมาสอนเราทำบ้างนะ คือเรามีความแบบเรามีความ ดี ไอ วาย อะไรไม่เป็นเลย <laughs> นี่ก็จะเป็น อุ้ยตาย <laughs> นี่ก็เป็นถาดรองนะคะ เขียนว่า mini mango นะคะ นี่ก็นี่ก็จะเป็นตัวสกุชี่นะคะ จะเป็น mango galaxy นะ เฮ้ยทำเก่งอะทำเก่ง เนื้อคือเนื้อเนื้อมันแบบเนื้อมันนิ่มเหมือนสกุชี่จริงๆเลยอะ โอชิทำเปิดร้านขายสกุชี่ homemade น่าจะรุ่งนะเนี่ย เฮ้ยคือมันเหมือนจริงนะ ดูดิทำสวยมากเลยเป็นกาแล็กซี่ นี่ slow ด้วย ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง oshi channel ด้วยนะคะ ฮัลโหล แล้วก็มีรูปด้วยเหรอ เราไม่เห็นเห็นรูปเลย ไหนเอ่ย ไม่มีรูปมานะคะ ใช่ไหมไม่มีรูปนะ ไม่ได้ให้รูปมาเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งของมาให้นะคะ ถ้าใครไม่ต้องถ้าใครไม่อยากเสียค่าส่งส่งให้เรานะคะ ก็สามารถไปเจอกันที่งาน meeting นะคะ แล้วก็มีข่าวมาแจ้งด้วยวันที่ เก้า เมษายนนี้นะคะ ก็ไปเจอกันที่ร้าน Made in Japan ห้าเมกะบางนานะคะ ไปเจอกันได้แล้วก็เอาของ เอฟ ซี มาฝากก็ได้ นะคะ พูดแบบก็ได้เลยนะคะ เอามาให้เลย นี่ก็ไม่ต้องเสียค่าส่งแบบนี้นะคะ ดีอะชอบอ่ะเนี่ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะเอากุเดฮามาไปให้น้องแจนเนาะ โอเค แล้วก็ถุงแก้วน่ารักมากๆเลย ก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่อง YouTube เข้าฟางนะคะนี่ แล้วก็ YouTube เอ่อโอชิด้วยนะคะโอชิโอชิ channel นะ นี่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้ อยากได้ที่อยู่เรา ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งที่อยู่ไปให้ แล้วก็ส่งของมาให้เรารีวิวกันได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ เอ้ยพูดไปยังอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เก้า เมษายนนี้ที่เมกะบางนาร้าน Made in Japan เจอกันนะคะ บ๊ายบาย